กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดี พี่น้องกันเมดสุผู้สุคน เมดสุหม่องสุบอนพี่น้องเนาะเบาลีก็หน้าตาสุดโทรมแน่จักหน่อยพี่น้อง เอ้ยเจอปัญหานัก บ่ต่างกับไอ้เตียงทองเลยตอนนี้เจอปัญหาพี่น้องพ่อป่วยเบาลีนะ ไอ้เตียงพัดแม่ป่วยแล้วก็ได้ สุดแสนสิลำบากใจพี่น้องเนาะโอ้ยแต่ว่าเฮาก็บ่จักความเหตุเฮาก็รักษาตามเหตุตามปัจจัยไปเนาะ อ่าทีเดียว เอาซ้ำมันได้พี่น้องเอ้ยว่าใดก็ได้เฮาทำใจแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็จำเป็นต้องได้มางานคือเก่าดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาได้บอกเพิ่นเจาะน้ำแล้ว เจาะน้ำเจาะในแล้วก็เสาเขามาส่งครบแล้วเสาน้ำตามตกลงกันก็เสาละสามร้อยบาทแล้วเพิ่นก็บวกขึ้นอีกจักหน่อยพี่น้องค่าน้ำมันเพิ่นแก่มา พวกเสานี่ให้เพิ่นกี่ดอกอีกจักสองร้อย เนาะแล้วก็เป็น สองพัน บาทนั่นแหละ สองพัน บาทนี่ ล้านไปป้ายเนาะพี่น้อง
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
แล้ว แล้วอีกอย่างพี่น้องเลยเนาะเราก็จะมาจ่ายค่านั้นเลยมื้อนี้ก็เบาลีก็ บอกง่ายๆซะ ยากเวียกแน่ก็เลยบ่ได้มาติดตามน้ำเพิ่นบ่ได้มาติดตามน้ำเพิ่นแล้วก็ อันนี้เขาก็จ้างค่าเพิ่นแก่น้ำเจาะน้ำอีกพี่น้องเนาะเจาะน้ำอีกอะ อัน ห้าแสนพี่น้องเนาะห้าแสนกีบ ห้าแสนกีบแล้วก็ ให้ค่าอ้ายอันนั้นเราไปนำเสาให้เพราะว่ามันบ่มีแหละมันบ่มีแล้วเฮาละเลยให้เราแสนปลายไปนำตามเสาให้นะรวมแล้วใส่กระจิกกระจอกทั้งน้ำดื่มทั้งอีหยังนะหลายเติบได้พี่น้องเอ้ยจนหมดพุ่นละเงิน จนหมดพุ่นละ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดบรรลุล่วงในจุดประสงค์ของผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยจูลี่ ที่ฝากเงินมา เจ้าน้ำเจ้าในเนาะเจ้าน้ำเจ้าในให้ป้าอ๊อด เนาะจำนวน เจ็ดพัน บาทเด้อเจ้าน้ำนี่และกับ แม่นั้นซิลิ แม่นั้นซิลินี่สิเพิ่นสิ ซื้อกระถางแล้วก็จ้างคน อันนั้นพี่น้องเนาะจ้างคนแก่น้ำแก่ในเนาะแล้วก็ กระจิกกระจอกลายอันเนาะจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งสองท่านหลายๆเด้อขอให้ท่านสอง ทั้งครอบครัวและก็ เบิด ทุกท่านนั่นแหละที่ เป็นครอบครัวของเพิ่นได้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู้ได้ความไข้อย่าสู้มี วันนี้ครับก็สิมาจ่ายค่าสร้างจ่ายค่าเสาเนาะ นะ พี่น้องเนาะ ค่าเสานี่ เสาละสามร้อยบาทมันก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเนาะไปพี่น้องเบิ่งน้ำกัน อืม โอ้เสาก็ได้แบบอยู่เนาะ
โอ้เอาก็งามได้มันมีแต่ไม่จี
คักอยู่ คักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่
แดง
ไม่กุ้งเขาบอกไม่กุ้งก็ไม่ชาติมันดอก
บ่อนบ่อนเก่านะมันมีแต่ไม้กรุงไม้ชาติเนาะ
แม่น
แต่เจ้าเลยเลยบ่เอา
บ่ไปเอาอยู่แก่มาอยู่หน้าผม
อืม
บ่ใกล้ๆนี่
ปดที อันนี้ก็ได้แบบอยู่พี่น้องเนาะเพราะไม้มันยาวแห้งอะไร เพราะมันเขาก็ตัดออกตัวนี้สิชีเวทเฮ็ดไว้เฮ็ดอันนั้น ไว้เฮ็ดทางหน้ามัน
หายาก
สี่สี่เสานี่ก็ได้แบบเลยมันเป็นไม้จิกเบิด
แม่น
ตามเบ้าลี่เว้าแหละเสาละสามร้อยมันก็ โบยแถวบ้านเบ้าลี่นี่เสาละพัน
แม่นแม่
อันนี้ฮะ
ยากได้ลูกไอ้เสาดีนี่ไม่บุจากนี้
แถมแก้มาให้
แก่มาให้ก่อน
แก้มาให้ก็โอเคแล้วเสานี่จะไปว่าโอเคแล้ว เพิ่นบักพักแล้วบ่นี่
ยังบักเขาก็ได้ช่องสามเสา
เพิ่นสิเฮ็ดชื่อสูงปานนี้น่ะ
ก็เพิ่นเห็ดดินี่แล้วลูกเพิ่นแท้
บ่พอลุงคือเฮ็ดสูงแท้
อันนี้ได้ผังนี่ดิ
บ่สูงปานใด
จำได้ทั้งอันนั้นน่ะสามขันนะว่า
ดิ
ผมก็ได้สามขัน
เออ
สามขันนี่
เออเออเออ
นี่ดิผัง
ถือว่า ได้การเนาะเสาก็ถือว่าได้ครบแล้ว ถือว่าถูกอยู่พี่น้องบ้านเบาลินี่บ่ได้เด้อราคานี่แนวใดก็บ่ได้ดอก อันเสาอันนี้นะเบาลิกล้ารับประกันเลยเสาแบบนี้ฮะ กล้ารับประกันเลยว่า ผากระจาดพวกคือพวกข้าวพวกสังกะสอกกะซีนั้นไปก่อนมั้ย
ไปก่อนเสายังอยู่คนก็ไปก่อน
โดยโดย
มันบ่คือไม่เสือก
คนก็ได้
โอ้เสาไม้ของแท้ครับ
เนาะ บ่คือไม่เสือกบ่พอน้องแพทย์
แม่น
โอ้ไม่เสือกบ่ได้ไม่เสือกพุด
ใช้ชาวชาวใบคือว่ามาเทื่อหนึงแล้วบ่
เอาควันได้บักนะ
เอาขวานบ่
ขวนได้ฮะเออเจ้า
โอ้ย
ใช้
เล่งดิ
เลยมือ
เจ้าเล่งอยู่ไฟป่า
อ๋อ แบบนี้แบบนี้เยี่ยมเลย
เขาจนแบบขวนได้เนี่ย
ข่อยยังยอม บ่ได้เห็นเอาควนบักเฮิงเลยนะ
โอ้ยขอบใจหลายๆไอ้เฮาก็
เจ้า
อาศัยเจ้าแหละ
เจ้าคนเล่งเขาอยู่เขาบอกจิ๊กเลยเห็นอะไร
อาศัยอาศัยชุนเจ้า
มาเทิดได้ว่าแล้ว
เนาะ อาศัยป้าแตว
โดย
แล่นหาจัก
ใส่ป้าแตวแล้วเราเบิ่งเราแล่นให้อิหยังก็ได้พี่
ปลุกแต่เช้า
อ่า
น้องเนาะถ้าบ่ได้ป้าแตวแฮงยากได้ล่ะ
ขวนได้บักอันนี้
ลูกลูกสู้ลูกเอาไม้มามันขบเพิ่นแห้งเล่ง
คุมลูกแต่เช้าบ่
คุ้มแต่เช้าผู้ใดลูกเอ้ยเขาบาปไหมคุ้มแต่เช้าผู้
เออ
ลุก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 
เสาสุดยอดแล้ว
ทั้งที่ว่าเขาให้นอนตื่นสวยเจ็ดแปดโมงกูเขาตื่น
แม่นบ่
อืมอืม
เออ
เย็นให้ป้าแตวหน่อยเด้อเห็นว่ารับเมื่อยก็ได้
โอ้โหทางนั้น
เนาะ
แม่น
รถรถรถที่
กินน้ำเย็นน้ำหยังกันก่อน
ที่แก้น้ำนี่ก็แม่นยืมรถเขาเจ้าเนาะ
ทีมงานเดียวกันทีมงานแก่เช้าแหละ
รถใจเช้านี่แล้ววันเดียวนี่แล้ว
อืม
หมู่ห้อยแหละหมู่น้องหมู่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดียวกัน
ค่อยจะตกใจเบิดพ่อน้องแพทย์ด้วยหาบอกห้วยมีคนแก้น้ำซุมไอ้อ้ายเพิ่นก็ สิได้หอบเมื่อคือเก่ากันได้นี่
เขาก็จนจะจะคอยได้ฮะ
หมอตอนนี้เขาว่าบ่อยากแก้เขาเมื่อยเขาเขาละโทรบอกผู้นั่นผู้หยัง
อู้เมื่อย
ผู้ขี่รถ
ผู้ไอ้แสนนะบ่
ดีลิดิโอบ่นะเออไอแซนนั่นแหละ
เออ
เออ
และ
เราบ่นั่นนะเพราะว่าเรา
มันคนละเรื่องกันลูก
เพราะว่าเรารับผิดชอบทางนี้เนาะ
แหม
แม่
อ่าเจ้าน้ำ
แล้วให้ไอ้โทรบอกเจ้าเอาผู้จักเพชรเจ้าเด้
เอ
อืม
อ
โอ้ยมันมันบ่มีทางเลือกเด้แล้วค่อยว่าคันบ่แก้ค่อยว่าสิไปหาจักดูน้ำมาดูดขึ้นเอาแล้วในใส่กันเนาะ
แม่น <laughs>
มันบ่จักความเฮ็ดเด้มันจำเป็นเลย
เพิ่นมาถ่าจอรออยู่ขุดดุมถ่าบัดอ้าวว่าซั่น
ใคร
น้ำบัดยังบ่มาทางนี้ยังไปนำกันแก้เสาอยู่
ได้แก่แจ็คพุ้ยน่ะ
ตกใจข่อยก็ได้
สี่ห้าสี่พุยหกพุยสองพุ
อุ้ยแล้วก็ จน
เออ
ยบ่ได้เอา
งอยไปแล้วยันบ่ได้รถเลยนะ
สองเทื่อแบ่งสองเทื่อสามเทื่อ
ใครไหนจะเฮามาแต่เช้าเนาะ
เนาะแม่นแม่นป้าแตวก็
แก่เช้ามาแต่เช้าโพด
ไปนำเรากับพุ่น
รถมาแล้วก็
เด้อ
ขี่รถแล้วก็ให้แน่น้ำมันนะว่ะใส่น้ำมันแล้วก็
น้องไปน้ำอยู่กับป่าพุ่น
ไปบักนี้ไปนำไป
แม่นบ่
แม่น
นำลูกไปนำ
ตะกี้ค่อยว่าสิไปอยู่หักบ่จักบ่อนแต่เจ้าอยู่เด้อยู่ป่าป้าแตวว่าอยู่
น้องไปน้ำอยู่
ป่า
กลางโคก
ป่าพุ่น
อยู่โคกคนใด
แล้วว่าซั่น ก็เลยบ่ไป
อยู่ไกลนาเขาดินไหดินนาเขา
โอ้คักเลยพอแพทย์ได้เช่านี่ค่อยว่าได้เรื่องอะไร
คักหั้นแหล้วซื้อก็ซ้ำพอไม่จิก
เลือกเด้เช้าเลือก
นึงอย่างหนึงก็มันก็ซื้อคัก
ซื้อครับ
ช่างค่อยให้อ้ายเราไปเลือกให้เด้
ไปเลือกเอาไปน้ำเหรอคันนั้นบ่ไปน้ำเขาเว้ย
แม่น
ทื่นนั่นแหละเนาะ
มัน มันบ่อยากได้เรื่องนะคันเราบ่ไปเอง
เขาทื่นโลดไม่ยังเขาก็เอาแล้ว เอาไปน้ำดิ
เออ
โอ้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 
เขาก็บ่เคยบักได้เด็กน้อยอยู่นี่เขาก็บ่
เบิ่งเสานี่ เสานี่ขนาด
โอ้ยไม่จิกคัก
แข็งบ่ปะลุง
ใหญ่เออ
อยู่
บ่มันใหญ่ได้แบบ
โอ้
ไงไง
แต่ว่าเรื่องนักมันนักนะตัวนี้นัก
สำนี ว่าพื้นให้
นี่นะ อันโตเฮือนนี่มันใหญ่ได้แบบอยู่แล้ว
คนไปก่อน
แต่เสาเสาตัวนั้นน่ะมันอาจมันอาจจะรุด
แม่น ขนาดเอ้าว่าง่ายๆแต่ว่า
รุดหมู่แต่ว่ามัน มันเป็นมันบ่ได้ห้ามน้ำหนักเลยตัวน่ะเนาะ
แม่น
เอาทางน้า
กระเทิบได้อยู่ตัวนั้นมันสิเป็นหยังโดนขนาดลักหัวซื่อๆตากแดดตากฝนมันก็อยู่ได้เท่าไรปีนะ
เออตัวนี้ทางหนามัน
แม่น
แม่น
อันนี้โอ้ยจนลืมแล้วล่ะ
ได้แบบอยู่ได้แบบอยู่
โอเคอยู่ดอก
ป้าออดเย็นให้ช่างเลยเด้อเย็นกินผู้เดียวบ่ได้ได้น่ะ <laughs> คนบ่ได้เฮ็ดเวียกนั่น <laughs> เย็นแล้วบ่อย่าไปแอบมักเพิ่นได้
เออ
ไปลงรักลงไหลได้เนาะ
แม่นจะไปลงไหลเพิ่นได้น่ะ
<laughs> หัวเด้อป้าออดเซล
อ๋อทีเดียว
ตาม
ป้าออด
มันนั่นเนาะ
หึ
อันตัวเช่นี่เพิ่นเพิ่นว่าหกสี่คูณหก
ตามเพิ่น แม่นตัวเฮือนน่ะมันมีสามคูณสี่ตัวสี่เสานี่เนาะบ่ต้องแพทย์
ทางนั้นสี่เออ
แม่นแม่นแม่น
ตัวเฮือนน่ะ
สามคูณสี่
ยาวยาวไปทางหน้าพุ่น
อ่า
มันแบบว่าตัวเฮือนแบบว่าบ่นอนใช่ซะมันมีแต่สามคูณสี่เนาะ
สามคูณสี่
บ่อนนอนนี่แบบนี้นะพ่อลุงแต่ว่าแบบแบบเพื่อนว่าตัวใดล่ะ
ทีนี้
อ่าอ่าสมมติว่าตัวบ้านนี่เอาเขาสิจับไปให้เอา
เข้าใจอยู่ว่า
เออมันจะคุ้มเนาะ
อยู่นี้นี่ที่หันหน้าบ้านไปทางไหนจ้ะเพิ่นว่าน่ะ
อะ
เพิ่นว่าสิเอาพี่แล้ว
นี่ผูกไปผูกอยู่
ออกไปพุ่น
นี่แหละพี่น้อง อ๋อที่โทเอาสำบายดีเนี่ย
โดยสบายดี
เป็นยังไง
สบายดีดีใจดีมก
ป้าแต้วมันเย็นกินเด้อป้าอ้อนเราบ่เย็นให้เจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยยังค่าสร้างอยู่ ยังไปบ่ได้
<laughs> โอ้ยก
บ่เป็นหยังบ่
อันนี้น้ำน้ำน้ำนี่แล้วมันเปื่อยถิ่มบ่ได้ซื้อน้ำเย็นมาฝากบ่ได้เข้ามาติดธุระนักหน่วง
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
เนี่ยรู้ดูว่า เนี่ยไอ้ต่อ
ไงแล้วก็ยังให้เย็นให้ต่อเนาะ
เอามา
พอเย็นกินเองได้นี่ อ่ะใส่น้ำแข็งเลยป้า
โดย
ทีเล็กล่ะเจ้า
ป้าก็จะกินน้ำแข็ง กิน
เป้าหรือเปล่าช่าง เรียบร้อยแล้วเนาะ ถึงน้ำอยู่ที่สามสิบปลายเมตรเนาะ คำ คำบ่ถึงน้ำนี่ก็บ่จักความเฮ็ดแล้วข่อย
น้ำมืด
นั่นบ่
กินกับบ่เบิด
ประชาอันคนผู้เดียวสิกินเบิดเฉพาะน้ำ
สองปียังบ่เบิด
อันใด โอ้ย
เอา กูบ่เอานั่นกูมีอัน
อ่า
ทีเดียวกับบ่หมดดอกเนาะไปสิกินเก่งปานนั้น กินหลายมื้อก็หมดอยู่
ใช้ข่อยเย็นแล้วข่อยกินน้ำก่อนกินกัน อ่ะ ค่าเสากระจายน้ำเพิ่นแล้วเนาะ
โดยโดยโดยได้น้ำเขาเมื่อเลยก็ได้เลยกู
เพราะว่า เงินนั่นบ่บาทเอานะ รวมแล้วก็เป็นเรือลั่นเอ้ย อันนั้นพี่น้องเนาะ ก็คือ อันนั้นห้าแสนเบิ่งเบิ่งนับก่อน เออเออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ พอบ่เนาะป่าหนึ่ง่
เมื่อแม เขา โอ้ยกล้องคุณนะบ่มีให้เขา อีนี่บ่บ่มีเสือไปเมื่อ บ่เขา เบิ่งแลกล้องคุณหาสู่
สิบสี่ อ่า พอดีเรือล้านหาพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวนั้นน่ะเพิ่นเอาไปซื้อน้ำเมืองน้ำมันก่อนแล้วแล้วมันพอดีเรือล้านหนึง แล้วก็ พอดี ทางขาเจาะนะทางขาแก้น้ำแก้หยังมันเรือล้านห้าบัดนี้เพิ่นน่ะ ทางด้านทีมงานหาเสานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าพอดีพี่น้องเนาะ ใช่แล้ว ไปใช่แล้ว ไอ้โต้นะ เมื่อแล้วบ่ เอออ่ะพอดีล้านห้าเด้อ นับก่อนไหนกันเรือละช่วงค่อยแห้งทุกแห้งช่วงนี้นับก่อน
หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่ห้าครบ
พอบ่
โดยครบแล้ว
เออโอเคโอเคโอเค
ขอบใจหลาย
เนาะเงินค่าเพิ่นไปแล่นไปเลือกเสาให้ก็ให้เพิ่นแล้วพี่น้องค่าน้ำเมืองน้ำมันบัตรเติมเงินเพิ่นให้เล็กๆน้อยๆต่างหาเพิ่นเนาะขอบใจเด้อเด้อมีหยังแล้วหากัน อะไรพี่น้อง ฮ่าที่โทถือว่า จบภารกิจเสาเนาะพี่น้องเนาะว่าเสานะเพิ่นเอาไปก่อนแล้วล่ะส่วนหนึ่งล่ะมันก็เลยเหลือด้านด้านหนึ่งแหละก็อีกอัน อีกอันนั้นพี่น้องเนาะ อีก อัน แก่น้ำหันห้าแสนแล้วก็เพิ่มเป็นล้านห้าพอดีเอ้า ลืมกินอีกแล้วนี่ เย็นไว้แล้วลืมกินเลย
เล่นกับอะไรยัง
เป็นได้อันดีใจอยู่วะนี่
โอ้แสนดีใจ
นะ
ดีใจที่สุดในชีวิตนี่ เพราะว่า
ดีใจที่สุดบ่
บ่เคย แล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มา
นั่งดีๆนั่งดีๆก่อนจะให้ขอบคุณขอบบุญขอบคุณ
ฮอดจุดนี้
เอ้ยจูลี่ เอา
ขอบคุณและขอบขอบใจหลายเด้อเจจุลี่เด้อขอให้สุขขังมั่งมีเด้อให้ร่ำให้รวยเป็นโพมใส่เบิ่งคนทุกคนยากสาธุ
แล้วก็ ผู้เพิ่นจ้างแก้น้ำแก้ในซื้อกระพอกกระพุ้ยนี่เป็น แม่นั้นชิลิผู้นี่ เอาขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อนึง
ขอบใจหลายๆเด้อแม่ยังเกาะ
แม่นั้นชิลิ
แม่นันสิริ
เลย
ที่ว่ามาถึงจุดนี้ขอให้เป็นโพมใส่ให้
<laughs>
ให้ผู้ขาย
เดี๋ยวค่อย เอ้าได้แล้วได้เสาก็ได้ เสานะเป็นของเอื้อยจูลี่เด้อ เพิ่นซื้อให้เจ้าเด้อ เสานะ
โดย
ขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อนึงเนี่ย
ขอบ ขอบใจหลายเด้อเจจุลี่เดี๋ยวนี้เสาก็ได้แล้ว
งามบ่เสา
ห้ามอยู่
สุดยอดแล้วไม่จิก
สุดใจเลยอ้าวสาธุเป็นผมใส่ผม บุญในพวกผู้ตกทุกข์ได้ยากต่อต่อไปให้สวกาลนานเด้อสาธุ
ฮะ
หยังปอด
ค่อยให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณเอ้ยจูลี่ซื้อเสาให้
โอ้ย
แล้วกะ
เอาขอบคุญขอบคุณเพิ่นแล้วจุนี่ไอ้
เอ้ย
ปอด เรียบร้อยเนาะ
อ่า ถือว่าเพิ่นเรียบร้อยกินไหมพ่อแพทย์
ค่อยกินได้ไรพอดิ
ป่านนั้นโทรบอกข่อยชื่อมา
เพื่อหลายคนนั่นแหล้ว ข่อยซื้อเข้ามาอยู่เทื่อหนึ่งสามขวด เพิ่นสร้างก็เฮือแตกเฮือแตนเด้
อืม ช่างอันนี้บ่
แม่นโอ้ยผมกว่า
เขาเมื่อก่อนแล้วขันเขาบอกเมื่อ
แล้วก็น้องๆเพิ่นแก่น้ำอีกเด้บัดนี้
บ่ได้เหลือดอก
จักคนน่ะ
หลายคนแล้วหาหกคน
เขาบอกเมื่อเขาเดียวหนึ่งหมดแล้วปัญญาบริเดียแน่ดอก
ต่อข่อยวะ
<laughs> ซ้ำใจนั่งกินนี่
เออ แบบว่าเพิ่นเพิ่นแก้แล้วกับเพิ่นกับเมื่อเนาะ
เมื่อไรกินข้าวกินน้ำอยู่นี่แหละเขาก็แต่งพระข้าวเขาเจ้ากินอยู่นี่
มีแต่ว่าลงท่อแล้วก็ยอกได้เลยบัดนี้เนาะ
ได้
อ๋อที่โท
อนามัยออก
โย่ไปกันตอนพอแล้วเนาะ ตอนต่อไปพอแล้ว
แม่นเก็บขวดได้เลยฝ่าย
ยังบ่ทันได้ว่ามาอยู่มาเซา
ดีใจน้ำเด้อ
ดีมกดีใจน้ำป้า
โดยโดยโดย
ข่อยบ่ได้มาตอนเช้าข่อยยากเวียกหลายแล้วก็บ่ได้มาก็เลยพ่อแพทย์ก็เลยมาจัดการเวียกให้
บ่ได้ไปทางใดข่อยมื้อนี้นะ
ขอบใจพ่อน้องแพทย์น้ำเด้อ
โดยสบายดี
ช่วยๆกันเนาะ
ช่วยๆกันเบาลิ
ยามมันยากบ่
แม่นยามมันยากเทื่อข่อยพึ่งเจ้าเจ้าพึ่งข่อยหั้นแหล้ว
อ๋อรออีหลี <laughs> พ่อน้องแพทย์นี่
เอ้ยน้องเอ้ยเนาะ
เราที่สุดเลย
แม่นบ่ป้า
ฮะดี
แม่น
ป้าอ๊อดเว้าแบบนี้นี่พ่อแพทย์เริ่มอุกแล้วได้ดิ
<laughs>
บ่แพ้นั่นเราที่สุดในจำนวนยูทูบหืม
สร้างเจ้าน้ำได้หรอบ่ สร้างเจ้าน้ำได้หรอบ่
รอเมิด
หล่อมืด
รอมาจุกคนเนาะป้าเนาะเอ้
แม่น
ย
เด้อ
<laughs> กินแล้วพอรู้เงินน้ำเขียวนี่
กินแล้ว
กินเด้อกินเด้อ
เออ งาน
ถ้าท้ายเอารถพัดก็
ว่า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 เกียบ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เรียบร้อยสัตว์ตวดเนาะพี่น้องเอ้ยพวก
เจาะง่ายอยู่เนาะ
ง่ายง่ายง่ายทั่วไวนะ
ถือว่าหมู่บ้านนี่มันก็เจาะบ่ยากปานใดครับว่า
นั่นเตรียมชื่อเจ้าป้าเนาะ
เขียนชื่ออยู่ทางพุ่นเนาะวะ
เตรียมชื่อ
ตอนนั้นคือเห็นอยู่ในล้อ เตรียมเตรียม
เตรียมชื่อไปทางใดล่ะป้อน
เอออยู่พูดพูดพูด อยู่ล้อพูด
ต้องหาเสียมชื่อให้เพิ่นในเด้อ เพราะว่าเพิ่นสิขุดนี่ให้นะ
อ๋อที่เธอนี่ล่ะพี่น้องดีใจนำป้าอ๊อด คะแนน
มีอยู่
มีแต่ว่า
เออเออเอาไม้เพิ่นขุดอันลักนี่ใส่เจ้าโยกน่ะเด้
ขยันมั่นเพียรเอาป้าเอ้ยบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย โดยโดย
เพิ่นเฮ็ดให้เบิดแล้วเฮาก็รักษาเอา
ก็มีแรงจิตแรงใจขึ้นไปเพิ่มอีก ก็แบบความเมื่อยก็บ่อยากมีปานใดบัดนี้ความเมื่อยก็หมายถึงแบบเพิ่นแหละมาจากเพิ่นมาจากพวกเจ้า
โดย
ยังไม่จะหน่อย
แล้วก็สิพยายามต่อสู้ไปต่ออีกบัดนี้
โอ้ละนั้น
ก็สิพยายามบุกเบิน
สูงแล้วมันโยกยาก
สมเพิ่นอยากให้ได้
พอดียืนนั่นเลยเนาะ
สมเพิ่นให้
คนนั้นได้เนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ดีใจนำไปไปเบิ่งเสานะพาข่อยไปเบิ่งเสานะถึกใจอยู่ว่าไปไปเบิ่งไปลุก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  เสามาถึงแล้ว
อ๋อ
เสามาถึงแล้วเสามาถึงแล้ว งามบ่
งาม
หืม
งาม
มันเป็นเสาไม้จิก ไป หาตัวชื่อหาตัวปอดไว้นี่ยังยากได้เสาไม้จิกเพิ่นเอาขวานตัดเอาน่ะ เออเก่งเด้เนาะทีมงานนี่เนาะ
โอ้ยว่าอะไรเนาะ
เจ้าตัดได้บ่เจ้า
เว้ยก็ตัดเบิดเบิดจะขาดหรือบ่
เออดีดีแต่ละท่านพี่ช่วยเจ้านี่เพิ่นเป็นคนใจบุญอะดีแล้วก็มีแม่เพชรพร้อมบ่ที่วัดซอยเจ้านี่แม่เพชรก็สิซอยหัวได้ยินเพิ่นเว้า
คือว่าอย่างนี้อยู่ว่ามีแม่เพชรน้ำ
เพิ่นสิร่วมสร้างอันร่วมสร้างอันกุฏิอุ้ยบ่แม่นกุฏิเนาะ <laughs> กระทูบเว้าหยอกพี่น้องเว้าผิดบ่แม่นดอกเว้าหยอกก็ได้ขอโทษนำหลายๆเพิ่นชักชักไว้ยังน่ะชักอันเสาบ่
บัญชีอันนี้เด้คนหนึ่งที่
พอดีบ่อันเจาะในห้านมันถึกถึกใจอยู่บ่
กับพอดีแล้วบอกกะสิ
พอดีเลยเนาะ
เขาเขาบอกกับเจ้าวาดนี่เด้เขามักบ่นั้นก็พอดีได้บ่นั้นอีกเด้
อืม เรื่องเสาเรื่องหยังเรื่องค่าเสาค่าหยังกระจายแล้วเด้อจ่ายเรียบร้อยแล้วจ่ายเรียบร้อยเบิดแล้วเงินของเอื้อยจูลี่เห็นละพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณทางเพิ่นหลายๆเอ้าป้าออดกะสู้ๆเด้อ
โดยโดย
น้ำในกะอีหยังก็ได้เบิดแล้ว
โดย
เพิ่นเฮ็ดให้เบิดเฮารับผิดชอบเวียกงานเฮาก็เฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ้น
โดย
ในมีน้ำมีเสาบ่ลีรับผิดชอบนะสองอย่าง
โดยโดย
น้ำกับเสาแล้วต่อไปถ้าเพิ่นไว้วางใจเฮาเฮ็ดเพิ่นก็สิให้เฮาเฮ็ดเองเนาะฮ่าเอาโอเคบัดนี้
โดยโดย
จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเดี๋ยวค่อยสิได้ขอโตวก่อน
โดยโดยโดย
จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามข่อยหน่อยติ
เอาคอยมีเจกว่าบ่เป๋
<laughs> โอ้ยป้าออดเด้ว่าตาจากหัวน้ำลาวพี่น้องเนาะเจอเรื่องเครียดๆมาเจอป้าออดก็จากหัวเอ้ยใบมาบ่มื้อนี้
มาหลายเถื่อมากินข้าวกินน้ำ
เออ เออดีแล้วดีแล้วเพิ่นมากินข้าวนำมา
มาบ่ได้ว่าอะไรคะแนนเพิ่นจะเฮ็ดให้กระทึก
อืมอืมโอเคโอเคโอเค
เจ้าก็อ้ายมีคนติดตามนำหลายๆเจ้าก็เป็นคนใจบุญกุศลที่นำทางมาฮอดปัจจุบันนี้ขอฝากนำเอฟ
เลย
ซี ทั้งมวลทั้งหลาย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พ่อข่อยป่วยอวยพรให้พ่อข่อยหายดีจากป่วยหน่อยเด้อ
โดยอ้าวพ่อเจ้าสิแนวใด
พ่อแสง
อันพอแซงก็ขอให้สว่างให้เศร้าเด้อให้พยาธิโรคาเด้อเจ็บไข้ได้พยาธิก็ได้
เออโดยโดยว้ายข่อยก็ยังสาระอันนั่นว่าง่ายถ้าข่อยข่อยคืนนี้ข่อยก็บ่ได้นอนซ้ำแล้วก็ข่อยพักงีบพักงีบบางเว้นนี่ประมาณ
ฉันเป็นหยัง
ครึ่งชั่วโมงเพิ่นบ่สบายแล้วก็เฮาก็ต้องได้เบิ่งแยงเพิ่นกลางคืนหั้นนะแล้วก็เฮาก็เลยมาแต่ว่า
คือสองเด้งเนาะเมียเนี่ย
<laughs> สองเด้งทำถึกรางวัลเนี่ยเมียก็พอซ้ำเมียบ่สบายกัน
ถ้าใครเนี่ยแต่บ่มันบ่นักเนาะ
แต่ละอย่างนักก็เฮาก็สู้ไปแหละประมาณในชีวิตนะแล้วก็พอได้พ่อน้องแพทย์แล้วเรามาเบิ่งแยงทางนี้
โดย
มีเรามาเบิ่งแยงถ้าบ่มีเรามาเบิ่งแยงนี่มันก็บ่สบายใจเอาพี่น้องเนาะหมู่คู่ก็แบบนี้แหละพี่น้องยามเฮาอันนั้นเฮาก็พึ่งพาอาศัยกัน
หมอกับพวกเจ้านี่ก็คักได
ฮักแพงกันบ่
แม่น
ฮักแพงกันบ่แต่ข่อยเนี่ย
แม่นเห็นพวกเจ้าม่านคือว่าบอกกันม่วน
ฮักแพงกัน
ผู้นั้นผู้นี้
อ๋อโดยโดย
แบบสามัคคีกันอีหลี
โดยเอ้าโอเคบัดนี้
โดยโดยโดย
เดี๋ยวข่อยสิจบคลิปก่อนมันหึงแฮงแล้วเด้นี่
โดย
โอเคสบายดีเด้อปะ เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ทางคลิปนี้บ่เลยก็สิได้ขอโตวก่อนเด้อพี่น้องเนาะสิได้ กลับบ้านเบิ่งแยงถ้าพ่อเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่สำบงสำบาย ก็จังใดก็ ทางผู้สนับสนุนก็คือเอื้อจูลี่กับอัน แม่นันชิลิเนาะมื้อนี้ที่เจาะน้ำเจาะใน เอื้อจูลี่กับเพิ่นก็ เสาเนาะพี่น้องเนาะเสาพร้อมจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อความเจ็บจะได้ความใครจะมี เบาลีกาจิขอโตวก่อนทางคลิปนี้นะมันยืดมันยาวละพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย